สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
หน่อง ธนาเปิดตัวแพรวาอย่างเป็นทางการแล้ว เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วล่ะค่ะสำหรับคู่ของนักแสดงหนุ่มหน่อง ธนา และนางเอกสาวแพรวา ณิชา หลังก่อนหน้านี้โดนจับตาความสัมพันธ์แล้ว หน่องก็ได้ออกมาตอบตามสไตล์ว่าสถานะตู้เพลงเคลื่อนที่ทำให้งานนี้เกิดดราม่าเบาๆ แต่สุดท้ายหนุ่มหน่องก็รีบออกมาโพสต์ว่า ตอนนี้กำลังจีบสาวแพรวาอยู่นั่นเอง ซึ่งงานนี้ก็มีแฟนคลับและเพื่อนๆในวงการต่างเข้ามาคอมเมนต์แซวกันสนั่นเลยล่ะค่ะ แถมยังมีชาวเน็ตแอบแซวพี่ใหญ่อย่างบอยปกรณ์ว่า ยอมไม่ได้แล้วรู้สึกสงสารหนุ่มบอยขึ้นมาเลยล่ะค่ะ เพราะเรื่องแฟนนี่คุณแม่ก็กดดันอยากจะให้มีครอบครัว ล่าสุดแฟนๆก็กดดันให้มีแฟนอีก โดนกดดันหนักขนาดนี้จะยอมไหมคะเนี่ย